ปัตตานีวิกฤตหนักน้ำท่วมเต็มจังหวัด สิบสอง อำเภอต้องประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ อำเภอยะรังขณะนี้ยังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากน้ำในแม่น้ำปัตตานี ได้ล้นตลิ่งประกอบกับน้ำฝนจำนวนมากที่ตกตลอดเวลาทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมสูงล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายถูกกระแสน้ำพัดรากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าว รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานียังคงหนักเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องหลายวันส่งผลให้ในพื้นที่ทั้ง สิบสอง อำเภอได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรถนนสถานที่ราชการหลายแห่งจมอยู่ใต้น้ำล่าสุดจังหวัดปัตตานีได้ประกาศให้ทั้ง สิบสอง อำเภอเป็นพื้นที่เกิดภัยพิบัติแล้วโดยมี หก อำเภอที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดประกอบด้วยอำเภอแม่ลาน อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอหนองจิก อำเภอมายอ อำเภอไม้แก่น และอำเภอโคกโพ รวม สามสิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หมู่บ้าน แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือนประชาชน ได้รับความเดือดร้อน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน และล่าสุดมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายในพื้นที่อำเภอยะรัง โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาพันเอกอุเทนจีนทองหลางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ได้รับการประสานจากอำเภอยะรังว่า มีประชาชนถูกน้ำพัดหายไปในแม่น้ำบริเวณทุ่งรับน้ำหมู่ห้าบ้านเกาะบาท ตำบลมะมาวีหลังได้รับแจ้ง จึงนำกำลังพร้อมเรือยางเข้าไปทำการค้นหา แต่ปรากฏว่าการค้นหาเป็นไปอย่างค่อนข้างลำบาก เนื่องจากกระแสน้ำเชี่ยวแรงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องแบ่งพื้นที่การค้นหา จนกระทั่งผ่านไปร่วมสามชั่วโมง จึงพบร่างผู้เสียชีวิตลอยไปติดกิ่งไม้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นจึงนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นเรือกลับเข้าฝั่งก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลยะรังทราบชื่อนางสาว รอฮานีวิชาอายุ สี่สิบสอง ปี จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายพิการทางสมองก่อนเกิดเหตุได้เดินเล่นน้ำอยู่ริมถนนขณะที่กำลังเดินปรากฏว่าถูกกระแสน้ำแรงพัดเอาร่างตกลงไปในคลองต่อหน้าประชาชนผู้ตายพยายามว่ายน้ำแต่ด้วยกระแสน้ำเชี่ยวจึงพัดพาร่างจมหายไปในน้ำซึ่งขณะนี้ญาติได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอยะรังขณะนี้ยังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากน้ำในแม่น้ำปัตตานี ได้ล้นตลิ่งประกอบกับน้ำฝนจำนวนมากที่ตกตลอดเวลาทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมสูง โดยเฉพาะหมู่หนึ่งหมู่สองตำบลเขาตูมพันเอกอุเทนจีนทองหลางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง นำกำลังพลพร้อมรถบรรทุกหกล้อเรือยางและเครื่องยุทโธปกและเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้านเนื่องจากน้ำที่ท่วมสูงและบางพื้นที่ถนนถูกตัดขาดทำให้ไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการเคลื่อนย้ายออกจากบ้านที่น้ำท่วมบางรายต้องใช้เรือเข้าไปช่วยเหลือขณะที่พื้นที่อันตราย และน้ำกำลังท่วมสูงเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการขนย้ายสิ่งของขึ้นอยู่บนที่สูง ด้านพันเอกปรเมศสานุพงศ์ได้นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้านพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีหลังจากน้ำได้ท่วมสูงขึ้นเกือบสองเมตรโดยกำลังพลได้อพยพผู้สูงอายุให้นั่งเรือส่วนเด็กๆให้ขี่คอเดินลุยน้ำออกมาอย่างปลอดภัย ขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีบ้านเรือนอาศัยติดกับริมแม่น้ำปัตตานี ได้รับผลกระทบน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมโดยเฉพาะตำบลจะบังติกอมีน้ำท่วมสูง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเข้าท่วมบ้านเรือนร้านค้าถนนจมอยู่ใต้น้ำเจ้าหน้าที่ต้องนำแผงกั้นมาปิดเส้นทางชั่วคราวเช่นเดียวกับถนนจะบังติกอถนนกลาพอเส้นไปยังตลาดเปิดท้ายมีน้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตรขณะที่ถนนสบารังซึ่งติดแม่น้ำปัตตานี ได้เอ่อล้นเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนประชาชน มีน้ำท่วมสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรอีกทั้งยังมีเครื่องจักรของหน่วยงานที่ทำการก่อสร้างก่อนหน้านี้ได้จอดขวางอยู่กลางถนนทำให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมาต้องระมัดระวังมากขึ้นรถจักรยานยนต์หลายคันเครื่องดับนอกจากนี้ถนนพิพิธภัณฑ์ตำบลอาเนาะรู ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจเกิดน้ำท่วมเช่นเดียวกัน โดยมีระดับน้ำสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรร้านค้าต่างๆที่อยู่ทั้งสองฝั่งถนนได้นำกระสอบทรายมากั้นน้ำบริเวณหน้าร้านเนื่องจากหลายร้านมีความกังวลระดับจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประกอบกับป้องกันไม่ให้รถที่ผ่านพัดน้ำเข้ามาในร้านโดยในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีขณะนี้มีร้านค้าต่างๆได้รับผลกระทบแล้วหนึ่งร้อยกว่าร้าน และภายในเขตเทศบาลถนนเกือบทุกสายน้ำท่วมซึ่งขณะนี้น้ำระบายไม่ทัน ล่าสุดนางพาติเมาะสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยนายวันสุกรีแวมามะนายอำเภอเมืองปัตตานีเดินทางลงพื้นที่หมู่หนึ่ง และหมู่สองตำบลปะกาหารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวแม่น้ำปัตตานี ได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนกว่าห้าร้อยครัวเรือน ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยผู้ว่าได้ลงเรือนำยาสามัญประจำบ้านรักษาโรคมอบแก่ประชาชนผู้ป่วยติดเตียงคนชราที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้รวมถึงพูดคุยกับผู้ประสบภัยเพื่อให้ขวัญและกำลังใจอีกด้วย ซึ่งพบว่ามีบางหลังที่ถูกน้ำท่วมหนักได้มีการย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกแล้วยังคงมีบางหลังที่ยังไม่ได้ย้ายเนื่องจากน้ำเข้าท่วมไม่มากแต่ผู้ว่าสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลอย่างใกล้ชิดหากน้ำสูงถึงขั้นวิกฤตให้ย้ายผู้ป่วยทันที